สวยเลยลืม หมดเลย โอ้ยายฮันนี่ โยก
มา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 ออกกำลังกายด้วยกันนะคะ
สวัสดีปีใหม่คุณปอนเย้
มาออกกำลังกายด้วยกันเด้
คุณปอน
อ
ย่าจะเล่าความฝันให้ฟัง ย่าฝันปีใหม่นี้เมื่อคืนนี้ย่าฝันดีมากเลยคุณปอน โอ้ ย่าฝันดีมากมากเลย ลุกขึ้นมาอุ้ยความฝันอืม สวัสดีปีใหม่ย่าเอาหน้าปกขึ้นไม่สวยเลยย่าลืม รีบขึ้นไลฟ์เพราะว่าตื่นสาย ค่ะว้าวว้าวฝันดีต้อนรับปีใหม่เลยค่ะย่าใช่เมื่อคืนนี้สวดมนต์
ได้แต่เดียวเดียวนะ
โอ้ข้ามปีแล้วไปนอนฝันดีเลย
ฮะ
โอ้ โอ้โหย่าว่าเอ้าดีจังเลยฝันเมื่อคืนนี้แต่ก่อนนะย่ามานอนกี่คืนกี่คืนไม่ฝันนะคุณปอน ย่าเพิ่งมาฝันเมื่อคืนนี้แหละ ย่ามานอนแต่ก่อนๆไม่ฝันอะไร นะไม่ฝันอะไรเลยฝันอะไรก็เป็นเลือนลางที่จำไม่ได้แต่คืนนี้ฝันแม่น
ตอนเช้าวันนี้ท่าน
ฝันดีจังเลยนะคะ ค่ะแล้วก็ จำได้ ชัดเจนเลยคุณสากลสวัสดีค่ะ สวัสดีปีใหม่จ้า ดีใจเลย ลุกขึ้นมาโอ้ยความฝันดีเลยนะคะ
น้ำใส่ตรงนี้ก็เยอะๆก่อนนะคะ
ย่าก็ดีใจเลยที่ได้ฝันดีก็
อ่าอีกทีนะคะ ก็เกือบจะ
ต้อนรับปีใหม่แต่ก่อน
สมบูรณ์แล้วนะคะ
ย่าไม่ได้ฝันดีนะย่ามานอนหลายคืนไม่ค่อยได้ฝันดีไม่ฝันอะไร
ขอบคุณนะคะนี่ค่ะ
แต่เมื่อคืนนี้ฝันดีไม่ได้ฝันหวยนะคะ ไม่ได้ฝันหวยแต่ว่าฝัน
เดี๋ยวนี้จะ
เออฝัน
นี่ค่ะ ขอบคุณนะคะทั้งสามสิบท่านนะคะอากระโดดมาฝั่งนี้นะคะสามสิบท่านนะคะเพราะว่าชั่วโมงกว่าแล้วนะอันนี้จะขออนุญาตลงไลน์นะคะ
ฝันในเรื่องยูทูบของย่านี่แหละ พอดีแม่พีบอกว่า ย่าหนิงอันนี้มาดูสิ
อ่าสวัสดีนะคะคุณ
ช่องของเราก็เป็นช่องใหญ่แล้ว
ขอบคุณนะคะคุณแม่สี
อ้าว อ๋อสวัสดีปีใหม่ค่ะคุณ
นะคะชาแนลนะคะสวัสดีปีใหม่จ้านะคะสวัสดีนะคะขอบคุณมากๆนะคะ
อ๋อ
อ่าที่อ่านบ่ได้พูดภาษาอังกฤษนะคะคุณน้ำอ้อยนะคะเอฟ
พระวี สวัสดีปีใหม่ค่ะ
ซี ลุงพลป้าแตนนะคะสวัสดีแม่ฮันนี่นะคะสวัสดีค่ะนะคะนะคะขอบคุณมากๆนะคะคุณอัมพรนะคะคุณเพนนะจ๊ะ
คุณชวนพิษสวัสดีปีใหม่ค่ะ
นะคะ เอฟ ซี ลุงพลป้าแตนนะคะคุณขวัญชัยนะคะสวัสดีนะคะนะแม่อ้อยนะคะ อยู่ว่าจะเดินทางวันที่ห้าจ้านะคะ ถึงโน่นก็คงจะเป็นวันที่หกจ้าจ้านะคะเดี๋ยวเจอกั กันนะคะ เอฟ ซี ที่รักทุกท่านนะคะ วันงานนะคะ ขอบคุณมากๆค่ะนะคะ ที่เข้ามาให้กำลังใจเด้อนะคะ คุณ
มาแล้วมาแล้วนะคะ ขอบคุณเอฟ
เอาก็เจ้ารำเสร็จแล้วบอก
ซีทั้ง สามสิบเอ็ดท่านนะคะ
น้องแม่ถิน
ขอบคุณนะคะที่ที่แปดท่านนะคะขอ
รำเสร็จแล้ว
เออค่อยๆไหว้
ไป ชั่วโมงกว่าแล้วนะคะขอบคุณมาก
ว่ายไม่ได้รำ
ค่อยลำก็ค่อยลำ
ไม่
ไม่ได้
ก็ได้ยินเสียงเพลง
ชัด
ค่อยไม่ได้เปิดเพลง
เหรอก็เปิดอะไร
เขาไม่ได้ให้ออกสื่อเนาะเขาไม่ได้ทำอะไร
โอ้
ขอบคุณนะคะสามสิบสี่ท่านนะคะเก้าสิบห้าไลค์นะ
ย่าเคยเห็น ก็ มีคนติดตามเพิ่มขึ้นค่ะ ย่า
ค่ะ ขอบคุณเช่นกันนะคะ คุณอะไรเนาะ
คุณ
คุณเรนูนะคะ หันมานะคะ สวัสดีปีใหม่ครับ
ก็หนู สิโทรศัพท์เรา
ขอให้มีความสุขร่ำร่ำรวยรวยนะคะ ขอบคุณเช่นกันนะคะ ขอบคุณนะคะคุณเจิ้ง
ช่องใหญ่ เราทำได้ของเราก็มี
สวัสดีค่ะ ขอบคุณนะคะ สวัสดีปีใหม่ ขอให้มีสุขภาพแข็งแรงค่ะ ขอบคุณเช่นกันเด้อ
โอ้ยนี่นี่สีขาวขึ้น
สวัสดีปีใหม่ค่ะ คุณดวงเดือนนะคะ
ยาย ขอบคุณค่ะนะคะ
สำนักนี้นะคะ สวัสดีปีใหม่จ้า สวัสดีปีใหม่เช่นกันนะคะ สวัสดี
ขอบคุณ
ครับ ขอให้นะคะ
มากนะคะ
เจอแต่สิ่งดีๆเด้อแม่จ้า
น้ำไป
เช่นกันนะคะ ขอให้ เอฟ ซี นะคะ มีเจอแต่สิ่งดีๆเช่นกันนะคะ
อืม
นี่นะคะไหว้ขอพรนะคะ องค์ปู่แต่เช้าแล้วนะคะ
คืนย่าไม่ได้ฝันนะไม่ฝันอะไรเลย
สวัสดีปีใหม่ทุกท่านครับ ขอให้ทุกท่านมีแต่ความสุขแข็งแรงนะคะ สุขภาพแข็งแรงนะคะ คุณอุไรวันนะคะ วารคำ
หน้าปกตั้งแต่หน้าปกเลย
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณนะคะคุณศรีภูลนะคะ
ลืมเลยนะ แต่ความฝันลืมเลยฝันจริงก็ลืมเลย
ขอบคุณนะคะสวัสดีปีใหม่ค่ะ คุณบำรุงไตรศัพท์นะคะ
ย่า
สวัสดีปีใหม่เช่นกันเด้อ
จอน
ขอให้ เอฟ ซี มีแต่ความสุขความเจริญนะคะ ปีใหม่นี้เนาะ
อยู่ในความฝัน
สิ่งดีๆก็คงจะเข้ามาในชีวิตนะคะ
นี่คือความฝัน
ทุกคนทุกท่านนะคะ
ย่าคืนนี้แล้วตัวเองก็ดีใจค่ะ แบบนี้เนาะ
เดี๋ยวกำลัง
ก็เป็นสีขาว
ไหว้ขอพรแล้วก็มานะคะ
โอ้เขาเรียกว่าอะไร
ดู เอฟ ซี นะคะ
สำเร็จ